มาเยอะอย่างเงี้ยผมกดแมงแดงเลย แล้วผมสกายเอา สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Viva นะครับ สืบเนื่องมาจาก ผมเนี่ยได้อยู่ในกลุ่ม Sura Thailand นะครับ แล้วได้ไปบอกเพื่อนๆไว้ว่า จะมาลอง skill ของ Sura นะครับ สาย Skyblow เนาะแล้วก็เนี่ยครับ Skyblow เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ Skyblow แล้วก็ Lion's Howling นะครับ โดยวันนี้ อย่าเรียกว่ารีวิวเลย ผมเรียกว่าแนะนำไว้เป็นทางเลือกดีกว่าสำหรับคนที่เป็นสายโซโล่ผมเน้นเลยนะว่าสายโซโล่เพราะว่า ถ้ามีตี้เนี่ยคุณน่าจะเล่นสายอื่นได้ส่วนสายอื่นเนี่ยผมขอไม่พูดถึงเพราะในกลุ่มพูดถึงกันเยอะก็คือสาย Tiger Cannon นะครับผมก็ไม่มีความรู้ สายนั้นเพราะผมไม่ได้ศึกษาเพราะผมเล่นแบบว่าโซโล่อะผมก็เลยมาศึกษาสายนี้แทน โดยที่ สาย Tiger Cannon เนี่ย TC เนี่ยที่เพื่อนๆเรียกกันเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูในกลุ่มได้นะเดี๋ยวผม insert รูปเข้ามาให้ผมว่าผมดูจากกลุ่มไหน แต่คราวนี้วันนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมไม่ได้สอนนะผมเรียกว่ารีวิวไว้เป็นทางเลือกเก็บเลเวลหาของ ได้บ้าง ส่วน ถามว่าฟาร์มได้ไหม ผมมองว่าได้แต่คงไม่ถึงขั้น Ranger ถึงขั้นแอด ต้องถามจุดประสงค์เพื่อนๆก่อนว่า ฟาร์มไว้ใช้ของเองหรือฟาร์มหาของขายนอกเกมถามตัวเองก่อนนะครับส่วนผมอะฟาร์มไว้เอาซื้อของมาใช้ด้วยตัวเองพอได้ครับไม่น่าเกลียดแต่ถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาแน่นอนอันนี้ต้องยอมรับนิดนึงเพราะเราไม่ใช่สายฟาร์มแท้ๆอย่างเขาเนาะ โดยผมอะ จะทำวิธีที่ ทุกคนเข้าถึงได้ โดยที่ผมจะใส่แค่ AB ใส่แค่ยาเร่ง แล้วผมจะกดอาหาร ที่มาจากดันซาร่าผมไม่ได้ซื้ออะไรทั้งสิ้นนะผมจะกดอาหารแค่ดันซาร่าให้ดูแล้วก็อันเนี้ยเป็นของฟรีถ้าเพื่อนมีเพื่อนก็ใช้ถ้าไม่ใครไม่มีก็เอาตามที่ผมบอกส่วนยาเนี้ยดีไหมดี ก็ไว้ใช้ลด SP ได้มันมีขายในเกมหลัก 7,000 8,000 ถ้าไม่ไหวไม่ต้องซื้อครับถ้าไหว ก็ซื้อ สำหรับผมเนี่ยถามว่าได้มาไงเปิดไข่ครับก็เลยได้ ก็ตามนั้นโอเค มาถึง เรื่องของสวมใส่กันก่อน เอางี้ก่อนไปถึงของสวมใส่ ผมบอกก่อนผมเล่นสายคอมโบมาตั้งแต่ ตอนที่เป็นอโคตอนที่เป็น มองเลยแล้วก็มาแชมเปี้ยนแล้วก็มา Sura เลยนะ โดยที่ผมอะ มี combo ไว้เอาไว้กดเวลามอนใกล้ๆตาย chain combo เนี่ย แต่ผมไม่ได้เอา combo finish ขึ้นมาเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แต่ตอนแรกผมใช้ผมเริ่มขึ้นมาใช้ 2 คือ ใช้อันพวกนี้น้อยมากส่วนมากผมก็ตีให้มันติด triple ธรรมดาครับแล้วเก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มของผมเนี่ยผมใช้อย่างนั้นจริงๆ ของเซตเนี้ยนอกจากกระบองทองนะกับอันเนี้ย ผมซื้อมาใน cash shop ถ้าเพื่อนๆไม่มี ผมมองว่ามันก็อาจจะ drop เรื่อง damage ไปนิดนึงแต่ถามว่าไม่ได้เป็นปัญหาหรอกในความคิดผมนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนี่ยผมมีกระทะอยู่ด้วยจะดูดิ damage มันจะเท่าไหร่ อ่ะขั้นแรกเลยที่ผมใช้อ่ะผมใช้แค่กระบองทองเกงในเสื้อกล้าม มันอยู่ในคลังผมไม่ต้องให้ดูนะทุกคนรู้จักเกงในเสื้อกล้าม เดี๋ยวชุดเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะไอชุดพวกเนี้ย เกงในเสื้อกล้าม รองเท้าก็ใส่อันนี้แหละแต่ไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยแล้วก็ มือก็ใส่มือแมว แมนติสแล้วก็หมวกตอนนั้นหนอหมวกตอนนั้นผมใส่อะไรวะอันนี้จำไม่ได้ขอโทษด้วยครับผมจำไม่ได้แล้วก็หูเนี่ยผมซื้อมาตอนที่เซิร์ฟเปิดแรกๆเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมัน triple attack แรงขึ้นเนาะแล้วก็ chain combo combo finish เนี่ย 10% ไอ้ข้างหลังก็ผมไม่ได้ใช้แต่ถ้าคนได้ใช้ก็โอเค ส่วน status ที่ผมมาเนี่ยผมอัพ Dex มาก่อน มันจะตีไม่ไหวอัพ Dex ถึง40ช่วงแรกๆพอไหวอยู่แล้วก็มาอัด Agi อัด Agi มาเลยแล้วก็มาอัด Strength แล้วก็มาลง Int เพื่อเอาไว้ AB เพื่อเอาไว้ tele แค่นั้นเองแล้วก็ Vit เนี่ยผมเพิ่งมาอัพตอนเป็นแชมเปี้ยนตอน Monk ผมไม่ได้อัพเลย แล้วก็พอหลังจากแชมเปี้ยนเนี่ยผมก็ต่อมา พอเปลี่ยนมาเป็นแชมเปี้ยนผมก็อัพตอนเหมือน Monk อัพมาตอนเหมือน Monk เลยครับ อัพมาตอนเหมือน Monk เสร็จผมก็มาไล่อัพ Dex ไล่อัพ Agi แล้วก็มาไล่อัพ Strength ตอนนี้ผมอัพ Agi ไว้ที่100เพราะว่าสาย Sky เนี่ย เขาบอกว่าตามข้อมูลในเว็บบอกว่ามันจะแรงเพราะ Agi ซึ่งผมว่าจากที่ผมประสบการณ์ผม ถูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ ผิดครึ่งหนึ่งอย่าเรียกว่าผิดเรียกว่าเอาไว้เป็นจุดสังเกตดีกว่าเพราะว่า Strength ก็มีผล ผมถึง strength น้อยเพราะผมไปใส่ Agi ยาวเลยแล้วก็มาใส่ Dex มาใส่ Int ขึ้นมาอีกหน่อยนึงมันก็เลย ทำให้ Strength ผมน้อยแล้วอ่ะนี่คือ status ที่ผมอัพที่ผมเล่นมาอันเนี้ยผมเอาไว้เก็บเวล แล้วก็ฟาร์ม ส่วนเรื่องการเก็บเวลและฟาร์มให้ได้เงินยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมมาบอกในคลิปหน้าแล้วกันเนาะอันเนี้ยคุยเรื่องนี้ก่อนอ่ะแล้วก็ พอเป็น Sura เสร็จผมมุ่งมานี่เลยผมมุ่งมา Skyblow ก่อนเลยเพราะว่า ผมจะใช้ผมมุ่งมา Skyblow เสร็จตอนเนี้ยผมก็มาอัพ Lion ซึ่งผมขาดอีกหนึ่ง skill ผมก็จะได้ Lion เต็มแล้วตอนนี้ก็ได้แค่4ก็รีวิวไปตามนี้ก่อนซึ่ง ถามว่าจาก 1,200 100% ไป 1,500 ก็ เยอะอยู่ก็น่าจะแรงขึ้น แต่ขอรีวิวณตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเก็บเวลไม่ทันจริงๆ เพราะว่าผมก็ทำงานด้วยไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็ถ้ามีเวลาว่างผมก็มาเก็บเวล ส่วนของสวมใส่ พอผมเปลี่ยนมาเป็น Sura ผมใส่อะไร ตอนแรกผมจะใส่หมวกจิมินิครับ ผมสู้ราคาไม่ไหว บวก 7 มันตกไป 30 กว่า M อะช่วงนี้นะ 30-40 M มันจะได้ Attack เพิ่มขึ้นมาอีก 30 แต่ถามว่าอันเนี้ยโอเคไหม หมวกผลไม้เนี่ยดี บวก 7 แล้วได้ Attack ขึ้นมาบวก 15แล้วก็จะ drop ผลไม้ ผลไม้เป็นยังไง มีพวกเนี้ย พวกผมไม่ได้หยิบมาจากในคลังพูดง่ายๆมีสตอ มีองุ่นเนี่ยที่ผมใช้อยู่ มีมะนาว มีพวก ทุเรียนอะไรพวกนี้ครับ ถามว่าเอามาปั๊ม SP ได้หรือขายก็ได้ แต่ส่วนมากผมเอามาปั๊มผมไม่ค่อยขายหรอกก็ใช้ของตัวเองนี่แหละ กดบูให้น้อยหน่อยหรือแทบไม่ได้กด ถามใส่การ์ดอะไร การ์ดเซตมองครับ การ์ดเซตมองมี 4 ใบ 1ไลเวิร์ด นี่เนาะไลเวิร์ด 2การ์ดเฟอร์ซิล 3การ์ด เวสตูป เดี๋ยวค่อยมาดูคุณสมบัติ 4การ์ดคุกกี้ ส่วนเมื่อเราใส่ครบเซตนี่เรามาดูคุณสมบัติที่เวสตูปครับ การ์ดมัน pure ๆ Attack บวก5 Int บวก1เมื่อใช้ร่วมกับ 3 ใบที่ผมกล่าวมา Strength บวก3 SP บวก80 ATK บวก25แล้วก็มีโอกาสไล่ Signum Cursis นะครับ ซึ่งมันเอาไว้ลด damage ของพวกผี ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยเห็นผลก็เฉยๆ ก็ตามนี้ ส่วน แล้วก็มีอันนึงถ้าเป็น Monk หรือแชมเปี้ยนเนี่ยก็รวมถึง Sura ด้วยนะครับ มันจะอาชูแรงขึ้น 10% และลดเนี่ยที่ผมต้องการคือลดใช้ SP ลง 10% คือดีระดับหนึ่งอาชูแรงเห็นผลไหม อาจจะไม่เห็นผลเพราะ Strength กับ Int ผมน้อย มันก็ไม่เห็นผลผมต่อยทีประมาณ 70,000 ถึง 75,000ถ้ามีเล็กอะไรแล้วก็แสนกว่า 110,000 120,000ผมเคยให้พีทลองเล็กให้แล้ว แล้วก็แค่นี้เลยการ์ดเซตมีแค่4ใบ โอเค ไล่มายาว เดี๋ยวไปลอง กับมอนเลยครับ ผมจะลองให้ดูสกาย ที่เลเวล5เต็ม โดยที่ใช้แค่ AB ใช้แค่เซน เลเวล5ด้วย เพราะว่าถ้าใช้ Dragon Rising เนี่ย ใช่ไหม Dragon Rising ใช่ไหม Rising Dragon น่ะ ผมยังอัพไม่ถึง ถ้าอัพถึง 10 ผมคาดว่าน่าจะแรงกว่า damage ที่ผมทำได้ แต่ตอนนี้เอา 5 ก่อน ให้มันเก็บเลเวล แล้วก็พอฟาร์มเงินได้ก่อน ก็ เดี๋ยวไปกันเลย ที่ที่ผมจะลองคือ Harpy Harpy นะครับ คือที่ 1 ที่ที่ 2 คือ แมกมาชั้น 1 แล้วก็ที่ที่ 2 คือ จะไปลองที่ แมกมาชั้น 2 โดยการลองที่แมกมาชั้น 2 ผมจะใช้ของเซตนี้ กร SP ผมไม่กดให้ดูแล้วนะ เกงในกร SP หมวกไลเวิร์ด หมวกไลเวิร์ดอ่ะผมได้มา ด้วยความโชคดี ถ้าผมไม่โชคดีผมก็ไม่มีใช้ อยากรู้ไปตามดูในคลิป หนึ่งผมมีอยู่ในช่องแอบโฆษณานิดนึงนะ <laughs> แล้วก็อันเนี้ยผมตีเองกระทะผมซื้อมา 50,000 ผมมาตีเองแล้วก็ซื้อ Hunter Fire มาใส่ อันนี้ซื้อมาเองไม่มีความโชคดีอะไรแล้วก็เก็บเงินซื้อมาเองอ่ะโอเค เดี๋ยวไปกันเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเนาะโอเคครับ โอเค ผมไป แมกมา ผม AB นะ ผมยาเร่งนะ ใส่เซน ลูกแก้ว5ลูก เดี๋ยวผมจะลองลากให้ดูแล้วผมจะกดไลออนให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่ อันเนี้ยแต่ผมกดตรงนี้ขึ้นมาดู เนี่ยผมไลออนดอกเดียวก็ตกประมาณ 5,000 ถึง 4,900 ผมลืมบอกคุณสมบัติของการ์ดเซตอีกทีหนึ่ง มันนอกจากมีที่ผมบอกแล้วมันจะไล่เวทโดยไม่โดนถูกขัดขวางด้วยนะครับอันนี้ดีเลยดีเลยไว้ลากได้แล้วก็ไล่โอเคเดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งแล้วกัน เนี่ยก็จะเก็บพอได้แต่ถ้าเพื่อนๆเก็บแล้วมันจะเหลือติ่งอยู่นิดนึงบางทีผมเหลือติ่งนิดนึง ก็ให้กดสกายเอานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหลือติ่งอย่างเงี้ย ผมก็กดสกายเอาเนาะ ก็เก็บมอนได้ดีระดับหนึ่งแต่ถามว่าเปลืองไหมเปลือง ถ้าไม่ one hit เปลืองแล้วก็ระดับ 4-5 พันไม่ work ไม่ work กับมอนเลเวลสูงๆแต่ผมว่าที่มัน work คือสกายโอเค อันนี้จบไลออนนะเดี๋ยวไปลองสกายให้สำหรับฮาร์ปี้ครับ สกายนะ1ที2ทีก็สกายกับฮาร์ปี้ก็จะได้ประมาณ 3,000 นิดๆ 3,100 3,200 เนาะก็จะใช้2ทีมันอยู่ที่ def ของมอนด้วยนะครับ เนี่ยสำหรับ เนี่ยถ้ามอนไม่ลุมผมก็ตีเดินตีอย่างเงี้ยเดินตีอย่างเงี้ยเดินฟาร์มเอาแต่ถ้าพอมีอย่างเงี้ยผมก็สกายเอา เนี่ย แค่นี้ก็จบมอนได้ ระดับหนึ่งถามว่าดีมากเหมือนพวกแอดพวก ranger ไหม ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ดีหรอกแต่ถามว่า ถ้าใจเรารักมันคือสนุกครับโอเค ถ้าใจรักคือสนุกเนาะเดี๋ยวผมลองให้อีกชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองในแมกมาชั้นหนึ่งให้ดูเนาะ เนี่ยเห็นปะหมวกผลไม้ก็จะ drop พวกสตอพวกอะไรพวกนี้เอามาปั๊มได้โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมกมาชั้น1ครับ โอเคอันเนี้ยถึงแมกมาชั้น1แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ว่าไลออนน่ะ ได้แค่ไหนเนาะและเดี๋ยวสกายได้แค่ไหนแต่ผมยังยืนคำเดิมว่าไลออนสำหรับตอนนี้ไม่ work ครับจบมอนที่นี่ไม่ได้อ่ะลองเลย เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยไม่ตายอ่ะผมก็สกายต่อ แล้วก็ตีต่อแต่ถ้ามาเดียวๆอย่างเงี้ยบางทีผมก็ยืนตี เนี่ย วิธีเก็บเวลผมหรือฟาร์มก็ประมาณนี้ครับถ้าลุม ผมจะสกายผมจะไม่ใช้ไลออนเยอะเพราะว่า ของเรายังไม่ถึงโดยที่ผมไม่รู้ว่าของมันต้องมีอะไรบ้างในอนาคต แล้วก็ใช้สกายเอาเนาะ ใช้สกายเอากับเซตนี้ก็พอปิดมอนได้ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมาเยอะเงี้ยผมกดแมงแดงเลย แล้วผมสกายเอา เนี่ยครับก็สกายโกเลมอยู่ประมาณเนี้ยถามว่าแรงไหม ก็ประมาณ 4-5 ทีอ่ะโกเลมก็จะตายอย่างเงี้ยเหลือน้อยๆเงี้ยผมก็เดินตีเอาประหยัด SP ไปครับ เนี่ย ได้ลาวามาขายแล้ว ก็ประมาณนี้เนี่ยที่ผมเล่นก็คือสกายประมาณนี้โอเค เห็นไหมเมื่อกี้แมงแดงมันดูดเลือดขึ้นมาเมื่อกี้ผมโลภมอนนะ ผมลองให้ดูเลยว่าอย่างเงี้ยไหวไหมผมโคตรโลภเลยเมื่อกี้ผมโลภมอนจริงๆเมื่อกี้ผมโลภมอน ถ้าไม่โลภมอนอะประมาณโกเลม2ตัวแล้วก็ไอ้พวก ค้างคาวบินอะไร 2-3 ตัวเงี้ยก็เอาอยู่แล้วครับชุดเดียวเราก็เก็บมอนได้ที่เหลือเราก็ ยืนตีไปอย่างเงี้ยครับเราก็ฟาร์มได้เก็บเลเวลได้ สำหรับคนสายไม่รีบนะคนสายรีบผมไม่แนะนำอันนี้เลย สายรีบกับสายมีตี้อ่ะผมไม่แนะนำมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่สายโซโล่อ่ะใช้ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวผมไปลอง แมกมา2ให้อ่ะผมมาถึงแมกมา2ผมจะใส่ไลเวิร์ดกอน SP แมงแดงตรงนี้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะว่า คนมันเยอะอ่ะมันจะแจมกันยับยับเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน ลองให้ดูนิดหน่อยขอกดโอ้ไม่ได้เอากันตายมาด้วยไม่เป็นไรตายก็ตายไม่เป็นไรลองให้ดู เนี่ยครับม้าฆ่ายาก ผมบอกเลย ก็ประมาณนี้ ถ้าเยอะไม่ไหวครับ ดูดไม่ทัน อะไรก็ดูดไม่ทัน ถ้าเราโลภมอนยังไงก็ดูดไม่ทันเนาะ อ่ะ มาอีกรอบ ผมลืม test ให้ว่าถ้ากดอาหารน่ะ มันจะเกี่ยวไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดทีละอันก่อนนะ ตอนนี้หมุนเท่าไหร่ 3,100นะ ตัวนี้คาโฮ ผมมีอาหาร Strength 6ดูสิ 3,100หมุนอีกที 3,150แต่ตัวนี้ 2,500 2,500กับ 2,500กับ 3,100 3,000โอเค ต่อไป ผมจะใส่อาหาร Agi เค ผมมี Agi 3ผมใส่ให้ดู 3,135 3,135แสดงว่า Agi อ่ะก็แรงขึ้นมาจริงๆ บวกกับ Strength นิดหน่อยเนาะ เนี่ย ตอนไม่มีมัน 1045 เห็นไหม1045 คาโฮพอมี Agi ขึ้นมาหน่อย 1051 ซึ่ง ใช่แรงจริง ผมขออภัยด้วยที่ต้นคลิปบอกว่าที่ทางเว็บบอกว่าผิดครึ่งหนึ่งอ่ะ อันนี้ผมขออภัยครับ มือใหม่ ตอนแรกผมไม่ได้ดู โอเค ผมลองหมุนให้อีกทีนึง นี่ 3,200นะ เนี่ย เพื่อนๆก็หมุนสักประมาณนี้แล้วก็เดินตี แล้วก็หมุน แล้วก็เดินตีครับ ไม่ต้องไปใช้มันบ่อย มันก็เปลืองเหมือนกันแหละ เพราะถ้าเราจบมอนไม่ได้1ฮิตมันก็เปลือง โอเค เดี๋ยวต่อไปผมไปลองหมุนที่แมกมาโดยใช้ของเซตเมื่อกี้ที่ผมตายไปเมื่อกี้อีกรอบนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอชั้น2ครับ เนี่ย ผมใส่อาหาร Dex Vit Int เพิ่มไปนะ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะไหวไหมชั้น2 โอเค ไปครับ โอเค เปลี่ยนของ ใส่เซตนี้เลย โอเค เดี๋ยวลองดูนะเนี่ย สัก3ตัว ขอเซนก่อน เนี่ย 4-5 ตัวก็ได้ เนี่ย พอมันเหลือตัวเดียวเงี้ย เราก็ตีธรรมดา เยอะ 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 ไหวไหมเนี่ย เยอะไปไม่ไหว ตัวพอขึ้นมาข้างบน damage มันจะน้อยหน่อยนะครับ HP ไม่ค่อยโดด โอเค เลือดเต็มเนี่ยผมก็จะไปใส่ กระบองทองนะ damage มันจะเยอะกว่า แล้วเนี่ย แล้วก็ตีเอา โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองครับ สรุปกัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับมาสรุปนะครับ ก็ ในความคิดของผมนะ ถ้าใครอยากจะเล่นสายเอจิ โซโล่เก็บเวลเอง ก็เล่นแบบผมได้เลยครับ โดยที่ถามว่ามีข้อเสียไหม มันก็มีแหละครับ เพราะเราจบมอนไม่ได้ในฮิตเดียวเหมือนอาชีพอื่นเขาเนาะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมสำหรับสายเรื่อยๆ ชิวๆสาย อินดี้หน่อย สายเก็บเวลคนเดียว ฟาร์มได้ระดับหนึ่ง เล่นได้ครับ ผมมาฟาร์มอยู่แมกมาตอนนี้ ก็เอาของ quest ไปขาย ก็ได้มาพอสมควรนะผมไม่ได้กดกัมเลยนะ ก็ได้มาหลัก M อะครับ หลัก 2-3 M ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมทำให้ดูที่ที่เก็บเวลแล้วกันเนาะที่ที่เก็บเวลที่ที่ฟาร์มของแล้วกันเนาะตั้งแต่เวล1เลยยันเนี่ยถึงผมตอนนี้เอาจากประสบการณ์จริงเลย แล้วก็ ไลออนถามว่าโอเคไหมโอเค ถ้าเราจบมอนฮิตเดียวโอเคเลยครับโอเคมากๆใส่ไรเวิร์ดใส่อะไรเนี่ยผมว่าน่าจะดูดได้อีก อันนี้ผมไม่ได้ลองผมขออภัยด้วยผมลืมผมไม่ได้คงไม่ได้กลับให้ไปลองให้แล้วเนาะ แต่ถ้าจบไม่ได้ฮิตเดียวเนี่ยก็ลำบาก หรือเพื่อนๆจะ combo โดยที่ใช้ไลออนแล้วไปสกายอันนี้ก็โอเค แต่ถ้ามอนไม่ลุมเราก็เดินตีชิวๆเก็บเวลวิ่งเดินหามอน อย่างเงี้ยสบายครับสายเนี้ยเล่นคนเดียวได้มีตี้ผมก็แนะนำให้เล่นสายหลักๆนะตอนนี้ที่ patch ที่ของและ patch มันจะมีเนาะ แต่ส่วนมากแต่ตอนนี้ผมเป็น สายโซโล่ไงผมเล่นแบบนั้นไม่ได้ผมทำงานผมไม่มีตี้ไม่มีแก๊งผมก็เลยเล่นสายนี้แหละแล้วก็ เอาไว้สนุกสนุกตัวเองอะใจมันรักถ้าเพื่อนๆใจรักก็เล่นแบบนี้แหละครับแต่ถ้าใจไม่รักก็ลองดูสายอื่นก่อนแล้วกันผมมาดูใน YouTube มาผมถึงอยากเล่นแล้วก็แต่ของเขาว่าของโคตรฟูลเลยแบบ อภิมหาเทพผมพูดอย่างเงี้ยเขาไลออนทีเดียวหมดแมปอะแบบ ที่อยู่หน้าจออะ 4-5 หมื่นอะ อันนั้นเรายังไม่ไหวของเขาต้องฟูลมากๆก็เน้นเงินอะ ถามว่าของพวกนี้หายากไหมไม่ยากหรอกครับไม่ได้แพง ก็ให้เพื่อนๆลองหาดูแต่ถ้าใครไม่มีก็ลอง ใช้ของอีเดน ไม่ต้องสกายตลอดไม่ต้องแบบเดินไปปั่นเหมือนแอดไม่ต้องมีไรเวิร์ดแบบผมได้ตอนแรกผมก็ไม่มีผมก็หมุนเอาอย่างเงี้ยผมก็อยู่ชิลพอใกล้ๆหมดผมก็นั่งเอาบ้างอะไรบ้างให้ SP เนี่ยมันขึ้นมาครึ่งนึงก็ไปไหวแล้วครับเนาะโอเควันนี้ผมก็ ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นมือใหม่จริงๆในการทำคลิปแล้วก็เล่น Sura สายนี้ด้วยตัวเองด้วยแล้วก็เลยเอาประสบการณ์จริงมาบอกเพื่อนๆแต่ถ้าผมพูด ตะกุกตะกักหรือไม่รู้เรื่องตรงไหนเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะค่อยๆไล่ตอบให้เนาะส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม